Keine Wasser. Keine Wasser mehr. Super. Ja, Wasser.
Das eine Wasser. Das eine Wasser.
เป็นน้ำแข็งนะคะนี่ อันนี้คือน้ำแข็งค่ะ หนาวมากเลย หนาวเป็นน้ำแข็งแต่โชคดีตอนเช้ามามีแสงแดด เออ อู้ guck mal der Schaukel. เออ da Schaukel. ชิงช้าไหมลูก ของโปรด ไปไหน Rutsche เล่นกระดานลื่น Rutsche โอ้ ดูใบไม้ก็เป็นน้ำแข็ง แต่ว่าตอนนี้อุ่นนะคะ มีแสงแดด ว้าว Kletter คนเก่งไหม Da, kletter da. โอ้ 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 Kletter ฟิลิกา ปีน ปีนเลย อุส <laughs> จะปีน เอา อุส อุส ปีนเลยคนเก่ง อ่ะ อุส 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 มือเปื้อน กลัวมือเปื้อน Rutsche พี่ลิ guck mal da Rutsche นี่ ขึ้นไปเลย ฮ่าฮ่าฮ่าขึ้นไปเลย เอา เอา ว้าว guck mal Schaukel. ตอนนี้มีแค่เด็กสองคน เด็กโตสองคน ที่สนามเด็กเล่น มาดึง มาดึงแม่
Ui.
อุ้ยอุ้ย
Ui, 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 ui,
ครับ มาเดี๋ยวแม่ช่วย ชาดาชาดาดาชาชาดาฮัลโหล <laughs> ว้าว Guck mal, Kletter. <gasps> Oh, der Kletter. Oh, hoch. Oh, pass out. Pass
Oh nein,
out.
Sandy, Sandy.
Handy. Pass out. Eins, zwei, ปุ๊บ <laughs> Super. เอาอีก เอาอีก ปีนอีก อ่ะ ปีนไม่ได้เดี๋ยวแม่ช่วย เอามาขึ้น Pass auf. Ja, super. เก่งจังเลย เก่งแล้ว แต่ว่าปีนยังไม่ได้ เก่งจังเลย Super. เอาสำรวจ สำรวจ เอาสำรวจ Noch einmal. Noch einmal. ไอจ้า วันอาทิตย์นะคะ ร้านค้าปิด ร้านค้าที่เคยมาซื้อของก็พอ เพิ่นจำได้ ไปจ้า เอาสำรวจ อุ้ย เอาจะเอาอะไร อุ้ย Rutsche. เอาจะเอาอะไร <laughs> มามาลุ Komm. Komm hier. Komm hier mit Mama. มาแล้วมา โอมให้แม่อุ้ม เออ เห็นแม่ เห็นแม่ก็จะอ้อนแบบนี้ โฮโฮให้แม่อุ้ม โอ้โฮค่ะ โฮค่ะ ให้แม่อุ้ม Komm, komm runter. มาแล้ว Rutsche da. เอาทำไมอ่ะ <laughs> เห็นแม่แล้วอ้อน อ่ะ มาเลยคนเก่ง <laughs> อ่ะ Fili. Kuckuck. <laughs> เห็นพี่เล่นกัน พี่สองคนนะเพิ่นก็ชวนนะ ชวนไปเล่นไอ้ตรงที่เป็นที่นั่งหมุนค่ะ นั่งหมุนตรงๆ ไปเล่นตรงนั้นกันไหม แต่ฟีลิกไม่ไปนะคะ เด็กน้อยบ่ฮู้เรื่อง บ่ฮู้เรื่องว่าเขาชวน เจ้าของก็อยากเล่นอยู่หม่องนี้ แต่แอบดูเขาฮะ แอบดูพี่เล่นเหรอลูก เอาแอบดู Komm ให้แม่อุ้ม ลงมาเองได้ หนูลงมาเองได้ลูก ขึ้นมา Komm Komm ฟีลิก Komm ฟีลิก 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 Komm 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 ฟีลิก <laughs> Schau. <laughs> เอ้าเห็นเขาเล่นกัน หัวโขกแล้วเมื่อกี้เนี่ย อ่ะ Komm Komm selber มาเองได้ลูก อยากอุ้มหน่อย อุ้มหน่อยโฮโฮ นะแม่เบิ่งเขาเล่นกัน ลงมาเลย หนูลงมาเองได้ Komm ลงมา แม่รออยู่ กุ๊กกุ๊ก ไปจ้ะ
<laughs>
เอ้ย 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 โอเค โอเค ฮะ Gummistiefeln กุมิสอ๋ออยากให้เราทำแบบนี้ Eins, eins, zwei, drei.
<laughs> เริ่มมีเด็กเพิ่มขึ้นแล้ว ตอนนี้ 11 โมง จ้า ค่ะ อ๋อ จับมือเรา จับมือเรา นะ ไหน ไอ หนึ่ง แม่นับภาษาไทยนะ หนึ่ง ฟีลิกซ์นับด้วย สอง สาม เว้ย เป็นอะไรลูก Gummisiefel. Gummisiefel. Warum? Stiefel ist ทำไม รองเท้ามันดีอยู่ เพิ่นบอก เอ้ย เพิ่นให้จับ เพิ่นให้จับขา Eins, drei, vier. Eins, drei, vier. Noch, noch. Eins. Eins. Zwei. Drei. Drei. Oh oh. Zwei. Noch, noch. เว้ย โอ้ย เอา ให้ทำอีก มันไม่แรงพอ ต้องได้เล่นกับพ่อนะ พ่อพาเล่นแรงๆ สูงๆ แม่ไม่กล้าทำสูงๆ อะ โยนสูงๆ มันจะล้ม เออ ร้องเพลง ร้องเพลง Schaukel ของผู้ใหญ่ลูก ของผู้ใหญ่ โอ้ย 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 โผล่หัว มันเป็นหลุมลึกนะเนี่ย มันเป็นหลุมลึก เอา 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 การตีลังกาลงได้ เอา หวาดเสียว โอ้เย่
Oh nein, das ist die Schafe. Und das ist perfekt. Die Fett. Oh nein, die Kühe nicht. Der kommt lang nicht. Oh, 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 da raus. Da die Kühe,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  die Kühe und nicht Wasser. Oh nein, oh nein, die ist fest. Oh nein, der Fall. Die ist die Kuh, die Kuh nicht im Weg.
Die Tür, keine Tür. ไม่มีประตู เป็นทางออกแต่ไม่มีประตู
Tür, Tür, die Tür.
The Tür weg.
Der Wasser hier.
อ๋อ Hallo, Felix. Kuss Mama.
<laughs>
Schmutzig เปื้อนพะนะ มันเปื้อน Pass auf, Felix, pass auf. อ๋อ เดี๋ยวถอยหลัง ถอยหลัง
Oh nein, die Fisch.
ถอยหลังขึ้น ถอยหลังขึ้นจากเนิน ไผสอน
Die Fisch.
อ๋อ ถอยหลังขึ้นจากเนิน
Die Fisch.
ถอยหลัง ถอยหลัง เอา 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 ถอยหลัง ถอยหลัง ถอยหลังไปเล่นขี้ตม ถอยหลัง เอา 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 น้ำแข็งละลายแล้วจ้า อู้ น้ำแข็งยังเป็นกรวดอยู่เลย โอ้ นาย มา มา เพิ่นอยากให้แม่ไปเล่นนำ โอ้ เปื้อนละที่นี่ ให้แม่ไปเล่นนำ ให้แม่เหยียบนำ ฮู้อีกว่าเล่น อ๋อเห็นโต๊ะกินข้าวเพิ่นว่า essen กินข้าว อืม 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 <laughs> อือฮึ เอาว่ะเอาว่ะเจ็บเจ็บ อือฮึ เฮ้เฮ้โอ้โอ้โอ้หัวอีก หัวอีก เจ็บ อืม อืม อยากให้พ่อนั่งตรงนั้นมันบอก Papa sitzen da อืม Hallo Papa sitzen da เอาเอา เอาเอา <laughs> พี่กูกู <laughs> ไปจ้า